ครับ
สวัสดีครับวันนี้วันที่20หลอกกูไม่ได้แล้ว วันที่20นะครับธันวาคมจะปีใหม่ละปี 6 68จะไปแล้วจะมา69แล้วอ่ะแข่งชิง
อ่า
แวนการ์ดภาคดีด็อกนะครับหรือว่าโอเวอร์เดสเรานี่เอง
โอเวอร์โดส
ฮะ
ให้มาสับไปเรื่อยอ่ะมาเราเริ่มจะพูดแข่งทางนี้ก่อน นี
พี่แมน
ไอ้ใบมือลายยังไม่ทันแพ้เลยอ๋อ
ไม่ใช่เอา
เออชนะไงบายบายแล้วบายบาย
ไปทักทาย ให้เขาทักทายต้าสาม
ครับ
ไม่ค่อยเข้ามาชิงเลยนะเห็นล่วงรอบหนึ่งรอบสองอยู่เรื่อยเลยตื่นเต้นไหม
ครับ
ทำไมไม่ฟอร์มนี้ตอนชิงกระจก
อืม
เอาอะไรมาเล่น
ได
มาเลยเหรอเออตัว
บอร์ดครับ
อะไรนะ
ไดบอร์ดครับ
ได้บอร์ดวันนี้เอาอะไรมาเล่นครับ
คางเอโร่ครับ
ครั้งนี้อีกแล้ว
โอเวอร์โหลด
ร้อยตำนานสยองกับบีสตาร์
ฮะ
เอาไว้นี่ดิ
ขายของแป๊บ
พอดีไอบอลมากระซิบ อีกทีนี่อะไรนะเอาอะไรมาเล่นนะ
คางเอโร่ครับ
เจ็ดแค่มึงมาได้ไงเนี่ยโอเวอร์ลอดเช็คโอเวอร์ได้ใช่ไหม
โอเวอร์โหลด
<laughs> อยากได้ไหมวันนี้
ผมว่าเช็คโอเวอร์ทางนี้มากกว่า
อุ้มให้มันโอเวอร์สักทีสองทีไหมอุ้ม
ครับครับ ผมไปเกิดได้เลยครับลาก่อนเลย
<laughs> ไอ้แล้วมึงเล่นกับเจ็ตได้ข่าวตบเจ็ตมาเยอะไหมเหรอ
ใช่ครับ
แล้วเจ็ตไม่ได้โอเวอร์เลยเหรอ
เจ็ตไม่ได้โอเวอร์ครับ
ไอ้แฟรงค์แม่งโอเวอร์เอาเลยนะเนี่ย
ทุกคนโอเวอร์หมดแล้วเจ็ต
เอาอะไรมาเล่นอุ้มวันนี้
เอวาครับ
เอวาทำไมอาทิตย์ที่แล้วไม่มาจัดการ
ที่ทำไม่อยู่
แต่ว่าทีแล้วก็เอวานะ
ไอ้ตาก็เอาเอวามาที่แล้วเอวาแพ้เจ็ต มา
เพไปเอาแพ้เจ็ต
ลงแล้วพี่ลง
เฮ้ยทำไมมึง
สองครั้งแล้วด้วย
offside พี่อะ
ฮะ
เฮ้ยมึงอย่า offside พี่ดิ
จับมันกล้องไง
เอ็งต้องตามพี่ดิ offside ได้ไง
อืม
เอ็งไปก่อนได้ไง โอ้ไม่เป็นงานอะไรออกนี่ ดีแล้วตกรอบแรกแพ้เด็กอ่ะเดี๋ยว
ไม่ต้องจะงัดมาทำไมเออสาวเงียบ
ไอ้อ๋องมึงแพ้ใครวันนี้
ๆฮะ
ไอ้ตามเล่นให้หน้าเองด้วย
ไม่ตามไม่ตามก็รีบไม่ตาม
เองแพ้ใครวันนี้
ฮะ
แพ้ใคร
ไกลๆ
ไอ้ไก่ป.6 อะเหรอ <laughs> บอกเลยว่า
โอ้ยเยอะแยะข้างนอกข้างนอกเยอะแยะ
อุ้มรอบรองชนะใครมา
ใครน้องกันแหละชื่ออะไร
ไอ้ไก่
โอ้ชนะเด็ก
แม่งวันนี้ไก่แม่งเข้ามาได้ไงวะ เด็กป.6 อ่ะมาเราลอกเรื่องไปเยอะแล้ว
เล่นอะไรเล่นอะไรกันแล้วโลกาเล่นอะไร
เจ็ดเตอ
เออเหลือไหมเหลือไหมเหลือไหม
อ่ะ
เอ้ย
เหลือไหมเหลือไหม
ถอยต่อเลยปะ
เอาต้องตามเลยเล่นเกมเดียวรู้เรื่อง
แล้วเหลือไหมล่ะขายของ
เออใช่
ยังเหลืออยู่มั้ง
โอ้โห
เฮ้ย
ลงก่อนไปเลย
เร็วก่อนด้วย
เดี๋ยวนะบอกเลยนะว่าวันพุธที่24เนี่ยครับ
อ่าฮะ
มาร์ไรเดอร์ริวคิ แล้วก็ MBT
อ่ะตัวอะไรตัวเลย
01ไอซองตัดอะจุ่มของมาร์ไรเดอร์ออกนะครับแล้วก็บัดดี้ไฟก็ BFORP 02ออกมาพี่จะส่งมันออกนะวันพุธ
อือฮึ
ถ้าแยกแคนแยกอะไรหลังกล่องก็ส่งวันพฤหัส
อ่าฮะ
คาเงคาใจไอ้มาเตอร์บอก
เปลี่ยนไปหนึ่ง
มองเลยคนเล่นยังมองเลยพอคาเงคาใจจะมีโค้ดลดเกิน 20% ไหมครับผมเห็นว่าหนึ่ง ผมเห็นวันหนึ่ง22มี 30% ครับนี่เลยพี่ยกให้เลยให้ดูนี่ 30% ลดสูงสุด100ตอนนี้พี่ไลฟ์ไปกับ Shopee ด้วยนะครับ ใครจะอุดหนุนพี่ก็เข้าไปที่ลิงก์ ใต้คลิปพี่นะครับ
อ่ะเริ่มก่อน
แล้วก็ช็อป
เริ่มนะครับ
เอาเลยลุย
ดูเลย
Shopee พี่ไลฟ์สดนะครับไลฟ์จันทร์ถึงเสาร์ครับเที่ยงวันยันตี
เทิร์นดอ
2ครับเอาให้ตายไปข้างครับ เฮ้ย
เชิญจู
ดีไหมอาทิตย์ด้วย
อยากเห็นโอเวอร์ว่ะเนี่ย
ไม่อยาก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 
เดี๋ยว
ดูที่เอวาจะเอาอยู่ไหม
ผมเห็นตอนดีเอ็นอะ
พอดีเลยเอ้ยริวคีป่าวะโอเวอร์ลอดเนี่ย
ใช่เร็วคิด
ริวคีมาแปะซื้อมาซื้อริวคีไหม เอาซื้อด้วยเหรอเอาเว้ยเอาเว้ยเพื่อความสวยงาม
สโรเดอร์หนึ่งใบขึ้นมือครับ
ใครอยู่ข้างๆมั่งอะ เตา มึงเดินเข้าไปช่องที่กูนั่งพิมพ์ หยิบมาอยู่โปสเตอร์มาดิ
มีโปสเตอร์ด้วย
โปสเตอร์มาบริษัทส่งมาให้กูวันนี้
อ้าวเพิ่งมาวันนี้
หยิบมา2อันเลยเดินตรงเข้าไปตรงเข้าไปเลยที่กูนั่งพี่นั่งแพ็คอ
จะขาย อยู่แล้วเพิ่งมา
ยู่ซ้ายมือที่พื้น มีกี่มีอันแล้ว
เออนั่นแหละนั่นแหละ
เริ่มหลังโจนหนึ่งครับ
แหมมือนึงไม่ว่างมือนึงถือมือถืออยู่เยี่ยม
คุยกับเด็กโยงเงี้ย
เซตออเดอร์สกิลเปิดแสดง5
เดี๋ยวนะเมื่อกี้มึงเล่นไก่ไก่มึงไม่แสดงใช่ไหมที่เก็บเข้าใต้กอง
แสดงทุกครั้งครับไม่ถึงอะไรอะไรนั้นไม่ต้องโชว์ครับ
อ๋อไม่ต้องเหรอ
สกิลแวนไม่ต้องโชว์
เพลงจะวางไป
เอา
สกิลใบนี้คนเดียวที่โชว์
มึงอย่าเล่นผิดนะมึงโดนนะมึงโดนนะ
หาผม
ไอ้แฟงโดนมาแล้วนะ ไอ้แฟงทิ้งผิดตัวนะครับพรีเมียมเนี่ย
อ๋อ ขอดูในไลฟ์ครับ
อ้าวไปไหนวะเตา
2,000 กว่าคน
นานนานนี่นั่นนะมา
ยิ้มมายิ้มมา หูยังใหญ่พี่แปะแล้วเนี่ย <laughs> โคตรใหญ่โตเลย มันทำประชดอะ
หนึ่งใบขึ้นมือครับหนึ่งใบลงดรอป
เฮ้ยอันนี้สวย
เดี๋ยวนี่ช่วยกันกลางหน่อยเร็วแป๊บเดียว
ไปขอรับแป๊บขอรับ
ไม่ดูให้ดูนะนี่เป็นไง ไม่ กระดาษแข็งอย่างดี
ภาคใหม่อ่ะ เกรด10เกรด10
เจ็ดสิบ
เกรด10เกรด10
เดี๋ยวคอนเทนต์ค่อยมีแล้วกันนะเกสิบอะ
มีโอ้แต่โปสเตอร์นี้เจ๋งกว่าคอยดูนะ
นี่สวยกว่า
คนละข้างคนละข้างเอียงหน่อยเอียงหน่อย
นี่
โอ้โห
โอ้ยเป็นไงเล่า
เหมือนทำประชดอะ
คำเป็นไรด่ะ
เนี่ยมึงเรียมเลยตอนเนี้ยมึงเรียมเลย
แม่งโคตรสวยอ่ะ
จ่าย
ทีแรก ต้องขอบคุณเคเคนะครับที่
ร้อย
แจกพี่มาเอามาต่อเลย
อู้มาหัวกองแล้วโอเวอร์แล้ว
หนึ่งใบไปกินหนึ่งใบขึ้นมือหนึ่งใบลงดรอปมา
เมื่อกี้ตอนที่กลางโปสเตอร์มึงดึงออกไปป่าวะ
ใช่
ใช่ด้วย
เฮ้ยเดี๋ยวกูนับด้วย
8
ไปพัน
ไอ้อุ้มบอกไม่ได้หยิบครับแต่ไอ้ตาหยิบครับแต่แรก
กันครับ
8
ไม่กัน
ไลฟ์จนเกือบหลับแล้วก็หลับไปหลายรอบ
8
ผมรอแยกใบ MBT01 อยู่นะ
ผ่านครับ
ไอ้บอลมานั่งทำไว้ละแต่ว่าไม่รู้ว่าจะออกกี่ใบอะไรยังไง
ทิ้งไปนี้ครับ แล้วก็คนนี้ไล่ทับ
ชึบ
ฉันลืมไปเลยว่าต้องไปตีแล้ว
บาร์
เฮ้ยมึงมี damage ยังวะ
หยิบเกตหนึ่งครับ
ไม่มีเลย
เอ้า
เพิ่งเริ่มไหมผมบุกก่อน
แล้วยิ่งมันนอนไงมันนี่มันต้องตั้ง
อ๋อ งงเลย
ภูมิใจดีให้ PG ฟรีด้วยอ่ะ
PG เบอร์ ใช่ ลืม
คนดู 3,000 คนครับ
คนดูขึ้นมา ตอนนี้ก็6 นาทีนะครับการอัดคลิปเรา
เอา4,000 คนแล้ว
คราวนี้เราจะไม่ยุ่งกับผู้แข่งขันแล้วนะครับเราจะให้เขาเล่นแล้วนะครับ นอกจากมีอะไรแปลกๆ
บาสเปิด7ครับ
ไอ้นี่เป็นไงต้องพูด skill ด้วยไอ้อย่าเปิดเกินนะมึง ไม่มี เก็บครับสลับตึ๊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 บ
เราดู skill ฟาร์มนักเกียรติของมันนะ
แล้วก็ไม่เจอไงดำ
ไม่เจอ
ไม่เจอไงคืน
เขาบังคับแสดงเปล่าวะ
ไม่
ถ้าเจอนักแสดงแต่ถ้าไม่เจอก็หงายแดมคืน
ถ้าเจอแสดงพี่
อ๋อ
ข้อดี
พี่ที่ถามพี่ให้ระวังการเล่นหน่อย มันออกคลิปเดี๋ยวโดนเฉ่ง วันนี้พนักงานไม่พอพี่
ถ้ามาขอรอก่อน
นี่
ต้องคุมหลายกล้องเหลือเกิน และให้อ๋องมันช่วยอีกกล้องหนึ่ง
ดอก
อุ้ย ได้เก่งได้เก่งอ่ะ
ไอ้อ๋องเนี่ยครับที่แพ้เด็กป.6 ไปรอบแรกอ่ะ
อะไรเดี๋ยวผมก็ซีนะ
ตีแวนครับ
ที่แบรนด์
ผมยังกล้าพูดในคำที่แพ้เด็กป.6
จะเป็น
ผมซีดครับ
เออ
ผ่านนะ
ผ่าน
ซีดยังแพ้เขาพูดอีกที
ซีดเลย อ๋อไม่เล่นนานนะเด็กนั้นนะ
อ้างไปเรื่อยมึงเนี่ย
ไอเชษอ่อนว่ะไอเชษไปส่งของแล้ว
ไอเชษตกรอบรอง
เราเมื่อกี้
รอบรอง
พี่ไปมาพิมพ์
โอเค
อ๋อ เชษแม่งแพ้รอบรองแพ้คางเง
เสิร์ชออเดอร์
เราอยากได้อะไรแจ้งนะครับโค้ด 30% ยังมีนะครับที่ไลฟ์ที่ Shopee นะครับ เที่ยงวันจันทร์ตี 2นะบอกเลยจันทร์ถึงเสาร์นะครับโดยเฉพาะคือวันเสาร์เนี่ยอยู่ยันหว่างนะครับยันหว่าง ไม่ใช่มูลนิธินะครับพี่อยู่ยันหว่างนะครับ เดี๋ยวโดน warning อีก
ไม่น่าชุบให้เลย
โอเค ตาวเอง
คนชุบนั่งก่อน
ที่แบรนด์ครับ
ตบคนชุบด้วย
ไม่กันครับ
ฟอนต์นับจากเขาหน้ามือ
เอ
โอ้โหเล่นงี้เลยเหรอ
ฟอน
อธนามือ
อ๋อ
เอามาดิ
เอ
ไม่โกงไม่โกง
ฟอนต์เหมือนกันใช่ป่ะ
อ
ตัดไปเลยอ่ะตัดก็ได้ไม่ตัดก็ได้แล้วแต่
ไม่แต่อุ้ม
เอาไปเลยไม่สนละ
20
เท่าไหร่ครับ
กลายเป็น20ครับ
นาทางโน้นยืนเท่าไหร่ครับ
ยืน20เท่านั้น
เอาเฮ้ยลดบาทได้เปล่า ไม่ยอม
มาเลย
ผ่านเลยใช่ไหม
มันตีไม่เข้าอ่ะเดฟอนต์อ่ะ
ไงเขามันมาทำอย่างนี้แล้วเมื่อกี้เห็นใช่ไหมอุ้มเมื่อกี้ทำอย่างนี้นะพูดก็ได้พี่เขาไม่ค่อยเข้าใจ เขาไม่ค่อยเข้าชิงแน่อุ้มบอกหยอกหยอกหยอกพี่หยอก ไอ้ตายิ้มยิ้มผมยิ้มแล้วก็ด่าในใจคนปึง ยิ้มอีกแล้วยิ้มอีกแล้วใช่เลยมันบอก มาไหลลุย
หยิบโทรศัพท์
ใจเย็นใจเย็น
จะหยิบโทรศัพท์
ใจเย็น มันจะหยิบโทรศัพท์
เด็ก
แล้วก็นี่
พี่ไว้ไปวาง มันวางข้างซ้ายจะมาหยิบขวาตื่นเต้นตื่นเต้น
อธิบายให้น้องอธิบายแทนน้องก็ได้เมื่อกี้เทคโอเวอร์ลอดบอกเทคตัวนี้บอกว่าเมื่ออะไรทับมันจะกระโดดออกมาได้ น้องไม่ได้พูด
เอาต่อเลย
เพื่อลืม
อาจจะเย็นสูดหายใจลึกๆครับผู้เล่นทั้งสองคนนะครับ ตื่นเต้น พี่บอกเลยอุ้มแม่งตื่นเต้นรอบรองเจอเด็กป.6
โซบ้านหนึ่งครับ
โอ้โหมันเล่นผิดเลยอ่ะ
บวก 5,000 สองตัวครับ
นะมาเช็คได้ไรเนี่ยไหนดูเช็คดูหน่อยดิ
ทำอะไรได้บ้างครับพี่
ทำอะไรได้มั่งตีมืออ่ะหยอกหยอก
เมื่อตีถ้ามีออเดอร์2ใบแล้วคู่แข่งเป็นเกรด3ตีบวก10,000อันนี้เข้าโซ
บูท
เมื่อบูทเข้าโซถ้ามีออเดอร์เซตอยู่งานยำ
ตีข้างครับ
อ่ะอย่างเงี้ยเรา เอาเช็คก่อน
ไม่มีสิทธิ์กันนะ
ห้ามกันห้ามกัน
หก ตี
ปรับ
ตี
บาส นะครับแล้วก็ตัวนี้ เอาเข้าสู่
ปัด
เราได้อะไรครับบอก skill เลย
แล้วก็บวก5,000ครับ
หมุนเลยหมุนเองเลยนะ
แล้วก็ลุก
อันนี้เป็นโอลาตีหัวคน
ตีแวนครับ
เข้าเลยครับ
เท่าไหร่ครับเอาไม่ต้องถามแล้วมา
เข้าเลยเข้าเลย
คิดว่า
แวบ
วิ่
เป็นหนึ่งครับ คิวทิกเกอร์พร้อมด้วยแวนการ์ด
อะไรเนี่ยมึงจะมาโฮมมาฮิวพลังอะไรครับอุ้ม
ให้แวนให้แวน
ระวังแวนนะ
ขอให้น้องมาดีให้เลียเลย
อ้าว
ตีข้าง
ค่าดูเท่าไหร่ครับ
15
ไปเลย
ผ่านครับ
ไม่กันนะอุ้ม
ผ่านละผ่านจัว
เดี๋ยวมันช้ำเนี่ย
เดี๋ยวเขาซอยอีก
เดี๋ยวมันช้ำเดี๋ยวมันช้ำเดี๋ยวมันซ้ำ
ทิ้งมือหนึ่งครับ
มา
เอวา
ว้าว
เล่นออเดอร์ครับ
บอกเลยว่าเอวาแม่งเร็วเก่งด้วย
สกิลครับเปิด 5มันต้องแสดงอันนี้ขออะไรก็ได้หนึ่งใบ
ห้าฟอนหนึ่ง
โอ้ย
ชัดนะ
เห็นไหมในกล้องเห็นไหมว่ามัน5 ใบเนี่ยอะไรบ้าง
เฮ้ย
ที่เหลือกับกองครับสับกองการ์ด
ไม่เวลาเก็บเข้ากองกระจายอย่างนี้ได้เปล่าวะ
ได้
พี่ไม่แน่ใจนะเว้ย
มัน
กฎหมายอะไรเนี่ย
ห้ามงัดอ่ะทำไงได้อย่างงัดแค่
งัดคืออะไรเปิด
งัดคือเนี้ยเอียงข้าง
บ้านหนึ่งครับ
อ๋อเดี๋ยวแอบดูเงี้ยเหรออ๋อ
ใช่แอบ เพราะมันมีแข่งไปแล้ว
เปิด3
มีคนทำในแข่งเลย
หยิบหนึ่งใบขึ้นมือ อะไรก็ได้
มึงนี่เน้นหาของไงนะไอ้อุ้ม
เด็กมันเป็นงั้นเลย
เดี๋ยวลื้อเดี๋ยวลื้อเดี๋ยวคุยอะไรมึงก็ไม่รู้
ที่เหลือใต้กอง ต้องเล่นแบบประหยัดเหรอ
เล่นแบบปะ เฮ้ยส่งหนังเนื้อส่งหนังยักษ์มาทำไม
นี่แข่งตั้งแต่บ่าย 2นะ เอากี่โมงแล้วตามดูดิ
ประหยัดอะไรนะเบื่อ
เออ
ทุ่มแปด
ตีบวกหมื่นนะ
ทุ่มแปดเดี๋ยว มึงใส่นาฬิกาข้างหนึ่งถือมือถืออันหนึ่ง
ดูนาฬิกา
อันนี้มันกดไวมันเลื่อนลงไงนี่อันนี้กดไง
กูถามว่ากี่โมงมันใช้มือถือดูมันไม่หงายนาฬิกา
20,000 เท่านี้ เมื่อตีบวกหมื่น
มันเท่ากันเนี่ยมันเท่ากัน
งั้นก็ไม่ต้องใส่ ลูกจะใส่ในกาทำไม
ก็มือผมถือมือถืออยู่ไง
โคตรหาเลย
ผมเล่นเกมอยู่
ไอ้ต่อแม่ง เอาเรื่องเราไง เล่นเกมอยู่ก็ต้องอย่างนี้เนี่ยมันใกล้กว่าเปล่า
มัน action หนึ่งท่าเท่ากัน
ก็ใช่เลยก็ไม่ต้องใส่ไงกูกำลังบอกมึงอะ
18
ไม่ถ้าผมไม่มีมือถือไงแบบ
ก็ควักมาดิ
นี่ไง
18ครับ
มันควักมาพี่ต้องกด2 action อันนี้ถ้าอันนี้ว่า action เดียว
อันนี้เข้าไหร่
คันนี้ต
ไหน action เดียวมึงก็ต้องกดอีกทีนึงอะ
ี บวกอีก10,000 ขออะไรก็ได้
ก็ตีบวกหมื่น
เดี๋ยวมาตีบวกหมื่น
มึงทำมือเดียวได้อันนี้ต้องใช้สองมือมึงใช้มือนี้กดได้เปล่า
เดี๋ยวมาตีบวกหมื่นนะ
มีจริงกว่าให้
อันนั้นกิ๊กกิ๊กรู้เรื่องเลยนะ
อันนี้ไม่
นะ
มันหันมามันหันมา
อันนี้ตีออก18
ไม่ต้องใส่ได้เยี่ยมอย่างเงี้ย
นี่มันหันมามันเจอ
ปากูแนะนำ
กันไหม ไม่กัน
ไม่ต้องใส่นาฬิกาเนี่ย
ซื้อกัน
เฮ้ยไม่เจอเลย
จ้ะ
โอ้โห
โอ้ไม่เอาเลยเลย
เอาบอดอุ้ย
ที่เดียวนะครับ
อันนี้ก็ไม่เอาเลยเลย
2 คีย์ครับเปิดก่อน
สองคี
อะไร
20,000 30,000ครับ
ไม่มีให้เลยเหลืองๆแหลงๆเนี่ย
23,000ครับ
โอ้โห
ทีเดียว
โอ้ยไม่มีเหลืองเลยเหรอวะ เอ้ย เอ้ยยุคประหยัด โอ้โหหมดมือแตก
กันครับ
เจ็ดเคล เอาอะไรเล่นแล้วคราวนี้
แตนดอครับ
หายหมดเลยเอาอะไรเล่นมะ
ไลท์เบียนครับ
อุ้ย
บาสเปิด7ครับ
ยังวันนี้ครับขอทับดีกว่าเพราะว่ามันบวกเท่าตัวมันเอง รีด
ไอ้ตามึงทำงานไฟฟ้าแล้วก็ยี่มาทับสายไฟนะ
หาเรื่องไง
อย่างนี้ต้องไล่ออกนะเนี่ยเดี๋ยวกูจะฟ้องไฟฟ้า ให้ไล่มันออกไป
หาเรื่องพี่เสียตังค์ไง
ไอ้ตาที่ทำงานไฟฟ้าจะเสียเก้าอี้ทับสายไฟเวลานั่ง
มันเป็นความสะเพร่า
ก็นี่เลยมันไม่ควร
ตีเลยครับ 18ครับ
18ยกยก
เข้าเลยครับ
วัน
โอเวอร์ดิ
ตู้
เฮ้ย
ฟอน
ทำไมมึงเชียร์โอเวอร์เงี้ยไอ้อ๋อง
อยากให้โอเวอร์อะ
คีย์พลังแวนนะ
ให้มัน
จะได้มันนะจะได้มัน
เฮ้ย ได้มันๆนะ
ปั๊บ แวบ
แล้วก็ตัวนี้เข้าโซครับ
ทุบทิ้ง
ตีอีกรอบ
มีตัวไหนบวยไหม
เท่าไหร่อะ
เป็น28
มันเบางี้วะ
28
โอ้บอกเบาว่ะ
23
โอเวอร์ไป
43มิด
มิดไลน์
โอเวอร์ หรือว่าโอเวอร์
มิดไลน์เวอร์เบา
โอเวอร์บอกหนึ่งโอเวอร์
หนึ่งโอเวอร์อะ
ขอหนึ่งโอเวอร์
หนึ่งโอเวอร์
สวิงได้ครับ
วินได้ขี้
ชี้
อุ้ย
งอข้างครับ อยู่ พลังข้าง ตีครับ
เท่าไหร่ครับ
50,000 2 คีครับ
โอ้ย
เฮ้ยเอาจริงดิปุ้ม
มันกันนู่นไปแล้วคีย์พลังแวน ผ่านนะ
ผ่านครับ
เอาเว้ยดันเว้ยดันเว้ยเอาแล้ว
โอ้โห
ไปนอกเทิร์นไหมอุ้ม
ไม่รู้อ่ะ พัฒนาอะไรครับ
ไม่มีโฆษณาด้วย
จน
ตัวหน้านะ
มาขอโฆษณาหนึ่งดอกปุ๊บ
ลงครับเปิด5เหมือนเดิมครับ
ให้เปิดได้ไหม
3 4 5
อย่างมากก็4เว็บเว้ยเธอ กาดให้ได้เว้ย
สี่วิแต่มันพ่วงขี้
ไอ้กูออกโอเวอร์แต่แรกเลยเว้ยข้างนู้น
เอ้ยแต่อุ้มเขาทำไปแล้วนะสองข้างสองสี่ขี้ของข้างอ่ะ
จริงดิ กำลังดูแมตช์ชิงอยู่ครับ ตอนนี้คางเงโร่กำลังเสียเปรียบอยู่
อันนี้มาจากนี่อาร์คิวเอวาครับบ้านหนึ่ง เปิด 4ครับ
นอกจากจะเช็คปาฏิหาริย์เท่านั้น
ตึ๊ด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 
นี่เจตนาลูกพี่ไม่ให้ฮิวเลยใช่ไหมครับเนี่ย
ไม่เกี่ยวอ่ะ
เอาไม่เกี่ยวใช่ไหมคนอย่างมันไม่เคยเสี่ยงไงอุ้ม
ไม่จริงไม่จริง
แต่น่าจะใช่นะคนอย่างอุ้มไม่เคยเสี่ยง
มันคิดงี้มันคิดจะปิดเกมแล้วปล่อย5แดม
สวัสดหนึ่งครับแท็บ3
เทค
บวก5,000ได้แวนครับสกิลของออเดอร์เกียร์3
เฮ้ยมันพลิกอะไรเยอะแยะไอ้อ๋องเหี้ย
สกิลครับ
จำไม่ได้ว่าอยู่ฝั่งไหน
เข้าโซ ใส่ดำหนึ่งแล้วก็หยิบออฟฟูไดจะหลุมหนึ่งใบขึ้นมือ
อยู่ตรงไหน
วิวเรียนไปเรียนเอายังไม่ไปเลยได้วิว
ตีครับโซน่าด้วยกันเป็น30,000
โอ้ย30,000เลยแหละ ไอ้เอาได้อยู่เว้ย
สาม
เอวาตีครับบัสหนึ่ง
ขี้เหรอ
สวัสดหนึ่งขี้เดียวครับ
ขี้เดียวแหละ
ขอเพื่อน
เอ้ยแม่งรีดกองอีกแล้วเอวามันรีดกองอีกแล้ว ว่าไงจ้าว่าไงจ้า ข้างไหนติดขี้ใส่มาเลยจ้า เอื้อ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 
ตีออกเป็น30,000เอ้ย33,000ครับ ไปบวกออเดอร์5,000แล้ว persona อีก5,000เอ้ยเว้ย บวก skill ตัวเอง5,000ออเดอร์5,000 persona อีก50,000บวก20,000 33,000
เป็น 33กี่ได้
ส่งได้ครับปกติ
ค่านี้แหละ
คันนี้21
เอาพูดให้
21 31 41ครับ2ขี
ไม่กันครับ
เอาเว้ย เฮ้ย
โอ้โห
โอ
เอาเงียบแล้วเป็นอะไรเนี่ยโอเวอร์
้
41ครับ2ขี
เอาซะงั้น
48
ไอ้อุ้มเขารอดว่ะอุ้ม ทีเดียวป่ะ
คิดเดียวครับ
ตาย
โอ้ยอุ้ย
เอาเลย
โอ้ย
ตัวเล่นเหรอกี้เนี่ยมองไม่เห็น
ตัว persona
ตัวผสม
ไอ้อย่าทำหน้าไอ้อ๋อง
ไม่บอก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 
มึงอย่าหัวเราะดิ
กู
ไปมึง
นี่ไงอุ้มมึงตายแน่กูบอกเลยกูใบให้อ่ะ
บวก 15,000เหรอ
เฮ้ยห้ามพูดห้ามพูดห้ามพูดเกม
นี่ไง
อ๋อ persona
ห้ามพูดเกม เขายังไม่ไล่เลยใจเย็น
เออ รีบลงจัง
รีดไง
บาสเปิด7ครับ
โอ้
มึงดูมืออุ้มหัวนี่เหี้ยหนาปึ๊กเลย
เวอร์แตกกัน
มันก็เงียบกริบ
ได้ นะบอกว่ามีโอกาสชนะยังไม่แพ้
หมายถึงใคร
น้อง
ครั้งนี้ยังชนะได้
ชนะด้วยอะไรเดีย
ผมว่าต้องโอเวอร์
มึงคือพูดโอเวอร์แล้วมึงอะ
เอาก็นั่นแหละ
อะไรนะอะไรนะโอเวอร์อะไรนะทางโอเวอร์มึงก็พูดโอเวอร์แล้วไอ้เปา
ลงไปช่วยตี
โอเค
โอเวอร์ไหม
โอเค
เห็นยังว่าเอาอะไรมาชนะกูเห็นมันจั่วแล้ว ลุงงี้ปล่อยดีกว่าเอาของไปเล่น
เท่าไหร่
มันมา
28ครับ
แค่นั้นแหละอุ้มบอก
33
แต่มัน5แดม
ฮิว
33
ฮิวไม่เอาเร็ว เอาฟอน
ฟอนขี้ไป
43
ไม่ขี้แล้วฟอนอย่างนี้แหละ
เท่าไหร่อะ
28ครับ
28 38 48
นิ้วกลางเลยอุ้มเป็นไง
โอ้อุ้ม
ไงล่ะ
33
พอขับขันยกนิ้วกลาง
28 38 48มากสุด
ก็คือ48
โอ้โหได้2ได้อะเอ้ยเดี๋ยวก่อนนะ
อะไรอุ้มบ่นอะไรอุ้มขี้บ่นมาเหมือนไปเลยครั้งที่แล้ว
เท่าไหร่อะ
28ครับ
28 28อันนี้33
43
43 28 38 48 2ลูกอะ
ของลูกอยู่
โอ้โห
ไอ้ข้าง
ค่าเท่าไหร่
คราวนี้ถ้าตีเสร็จแล้วเป็น30,000
40,000 30,000
15
ไอ้นี่มาจากไหนวะอยู่บนมือเหรอไอ้ยามันวะ
นี่แหละต้องได้แค่นี้สอง
เอาว่าไงสองได้มึงตายแน่อุ้มบอกเลย
ฟอน
อะไรวะ
โอเค
อะไรเนี่ยโหไม่มันเลยอุ้มบอกนิ่มเลยงานนี้
มันน้อยมือได้มือก็ไม่แย่ไม่แย่
ทิ้งเนี่ย
นะทิ้งแล้วลงมาตีต่อไม่แย่
อันนี้คราวนี้กี่ได้วะ
สองได้เหมือนเดิมครับ
เอาจริงดิ
ได้ไปรถ
คิดแม่งเหินวะ
ตีครับ
แม่งเถื่อนวะ
เดิม
โอ้โหเอ้ยอุ้ม
ผมไปวัดเลย
ไม่มันเลยอะ
ทำเป็นได้ครับ
คน
ฟอนฮิว
เฮ้ย
เฮ้ยยาพลังให้
ข้างนี้เป็น28ข้างนี้
เฮ้ย
เฮ้ย
โอ้ย
เฮ้ย
มีสิทธิ์จะได้เท่าไหร่วะนะ
แล้วก็บอยข้าง
เอ้ยกระจายดิถูกต้องมาแล้ว
ที่อันนี้
ไอ้ตัวนี้โอเค
ตีครับ40,000
40,000 ข้างนู้นเท่าไหร่
ข้างนี้ เป็น25,000 38,000
38,000
สองคี
เอ้ยเหมือนจะ
เหมือนจะ
อันนี้อะไรอะ40,000 40,000เท่าไหร่
40,000
40,000
40,000อันนี้43
โอเค มืออุ้มมือไม้สั่น
ไม่สั่นแล้วมันน้ำไปแล้ว
เท่าไหร่อะ วันนี้บอกมีออเดอร์3ใบชิวมันจะ11,000
เออ
10,000กลายเป็น20,000
20,000แล้ว
อันนี้อีก10,000 30,000 43,000
30,000แล้ว เฮ้ย
บอกแล้ว
โอ้โหเอาผู้ใดแท้เลย
เอาเลยไปหมดเลย
มันต้องเช็คแต่แรกได้เดี๋ยวนะทำไมไม่เอาสองคีย์ที่ก่อนว่างง
ผ่านละ
แล้วมันเช็คได้โอเวอร์ทำไมอะ ตีไม่เข้านะ
ไปละ
อืม
อันนี้เกมผ่านไปแล้วพี่เลยพูด
ผ่านละ
มาสนิทกันหมดนะไม่มีปัญหาไม่ต้องมาดราม่าใส่พี่นะ เดี๋ยวมันลืมไงพี่ต้องบอกมันเดี๋ยวนี้
เข้าเทิร์นจวดละ
ก็คนนี้ก็ลืมแล้ว
ผ่านไปแล้วผ่านพี่เลยพูด
โอ้โห
โอ้โห
นะใครไม่ต้องมายุ่งกับพี่นะบอกว่าไอ้แม่งชอบยุ่ง
รอดเหรอ ยังไงก็รอดอ่ะ
อะไร เมื่อกี้มันก็โอเวอร์เหมือนกันกูบอกให้
ชีวิต
เออ
ไม่ใช่โอเวอร์อะดิ กดแบนก่อนบัตหนึ่ง
โอ้
ซึมเศร้า
เปิดสาม
ซึมเศร้าไปดิ
อุ๊ย
อืม
ของดี
เอ้ยเอ้ย
ของดีพี่เก็บไว้
แล้วมันไม่ปล่อยอย่างนี้เนี่ยตอนสองดำอะตั้งแต่หาปล่อยดิ
บ้าไปแล้ว
เออ
สกิลเปิดท่า
ไอ้อุ้มมันน่าปล่อยเนี่ยได้สร้างบทเรียนให้น้องเขา
เออ
ให้ตาตาน้ำควรเอาสองขี้ตีก่อนนะ
เมื่อกี้ซึมขี้เลย
จำได้เปล่า
ซึมแล้วเมื่อกี้
มึงบอกไปบอกได้ป่ะจวดได้อะไร
จวดได้ฮิว
เห็นไหมถ้ามันฮิวปุ๊บแล้วพลังบวกอีก10,000แล้ว ถ้าสองคีมันต้องสองฮิวถูกไหม วันหลังอย่าลืมนะตื่นเต้นดิจ้า
ลงด้วยความสามารถ
ไม่เป็นไรเล่นสนุกสนุกเนาะ
ตัวนี้สามารถตีแถวหน้าทั้งหมดได้
ไอ้ตาสาม
โอ้
แต่ที่ดากระปอง
เฮือ
ไม่ใช่บอก
มันว่าอะไรนะ
ว่า
ถูกลงด้วยความสามารถ
อ๋อตัวทำออเดอร์3ไปบวก5,000ถ้าลงได้ความสามารถถ้ามีออเดอร์3แล้วมากกว่าตีกวาดหน้า
อืม
ตีหมดเหรอ
ตีแถวหน้าหมดเลย
เป็นไหนเป็นไหน
ไอ้เชี่ยนี่ชุดไหนวะ
บัส
ชุดล่าสุด
ตัวใหม่ครับ
ล่าสุดเลย
อ๋อ CP8 เหรอ
ใช่
โอ้โหแม่งให้มาทำไมวะตัวเนี้ย
โบลิ่งบัส
1 2หมดแล้วใช่ป่ะ
แม่งตีโคตรเกลียดเลยตีแบบเป็นแถบเป็นแผงอะไรเงี้ยเบื่อใช่ไหมเลย
3 ทำไงละ
หมดแล้วมั้ง
เหงาละ
ผมมาได้ขนาดนี้ร้ายกาจว่ะ
สวัสดแท็บ
เมื่อกี้ถ้าเช็คได้อีกทีมันชนะเลยนะเว้ย อุ้มแม่งตายเลยนะเว้ย
บวก 5แวน
นี่แค่โอเวอร์ลงมาตี
ก็ไม่ตายเนอะได้ฮิวไอ้เหี้ยอุ้มจะเอาแต่มึงสองคีนะเว้ยเหี้ย
ผมก็ปล่อยฮีเดียวกัน2คีดิ
มึงจะรู้ได้มึงเป็นฮิว
เฮ้ยเอาฮิวมาตี
มึงจะรู้ได้มึงเป็นฮิว
เฮ้ยคือ
มันเอาสองคีตีก่อน
เอาฮิวมาตี
มันก็
เนี่ยที่โจได้
นี่อะไรไปเนี่ย
ฝั่งนู้นโอเวอร์ลงมาตีฝั่งนี้ฮิวลง
ถูกต้องเจอกันได้
มึงไม่ได้เผลอนะ
เออรู้
เท่าไหร่จ๊ะ
13เองเบาจัดเดี๋ยวละ
ตี
อย่านะถอยหลังชักว่าวไม่ได้นะจ๊ะ
เฮ้ย
เขาไม่ให้นะจ๊ะตัวเอง
เอาเซฟมาด้วย
เฮ้ย
ตีกวาดหน้า
เท่าไหร่จ๊ะ
ตีออก15
15
ไอ้เมื่อกี้จับตัวนี้ตีแล้วไม่ได้เหรอ
ยังไม่ได้ตีเลย
เผื่อเขาจะเสพแหมหยอกหยอก
เซฟเยอะเผื่อ15
15
กำลังรออยู่ยัง
เปรี้ยง
โอ้ตีกลับตัวเสร็จ
ตีเท่าไหร่บ้างครับ
ไม่กวาดหน้าเลยไม่ให้เสพเลยใจร้าย
ตี 13เอง
13
เออ
18
18เอ้ย
แล้วนู่นน่ะ
กด skill van ไปด้วย
อืม
ก็จะเป็น 23
ยังไงต่
แล้วตัวนู้นเท่าไหร่ตีออกเท่าไหร่ในกวาดมึงเนี่ย
ตีออก15ตีแถวล่างหมด
กัน
แล้วตอนนี้เสร็จไม่ทันเหรอ
ไม่ได้
ไม่ทันมันตีอยู่
แม่งกำลังโดนตึงเหรอกำลังโดนขึงอยู่เหรอ
อ่ะไปเอาออกให้หน่อย
ตีพร้อมกัน
กำลังโดนขึงพืชอยู่เหรอ
อืม
แม่งตีไม่ทันขาดไม่ทันเลยอะไรอุ้ม รีดกองมันจะยากจะออกเหรอ
หมดยังเนี่ย
จับมือแทน
จะอี
เฮ้ยเกลียดจริงๆเลยตัวเนี้ย
ปีไปเช็คบอร์ดด้วยแม่งเลย
นี่กูเกลียดจริงเลยตัวเนี้ยแม่งชุดอะไรบอกกูหน่อยดิ
05
B05 อันนี้มันแค่ทำเป็นอาร์ตไทย
ไม่ชอบเลย
หมอเล่นอาร์ตไทยกูเลยงงๆ
อันนี้ตีออก เป็น23
ไม่กันครับ
มันต้องปล่อยอยู่แล้วล่ะอ่ะ
คิคิพลัง
เรียบร้อยเลยแม่งเซ็งเลย
ชิว
โอ้โห
โอ้ฮิวได้ด้วยไป
เซ็งเลย
ให้โอกาสเขานะ
ฮิว
พลัง
เอาพลังหยิบมาอ๋อง
ออกข้างเดียวเลย
ให้โอกาสฮิวนะตรงนี้
ฮิวหน่อย
เอาตามสบาย
ฮิวหน่อยฮิวหน่อย
โอเค
เอาจบแล้วครับตบมือ
ครับ
สุดยอด
ฮิวหมดแล้วโอ้โหฮิวใต้เด็ก
ใต้ใกล้นี่ได้กอง
หนึ่ง ใบสองใบโอ้อยู่ใต้เด็กกลางเด็ก
ที่ก็เต็มกอง
เฮ้ย
โอ้โห
มาได้ไกลจริงว่ะดีมากทำดีมากต้ารอบหน้านะชิงกระจกเอาให้ได้
รอบหน้าใส่ skin มันเลยพี่
เฮ้ยเมื่อกี้ถ้าเกิดไอ้รอบที่เองบุกครั้งสุดท้ายเฮ้ยอุ้มถ้ามันได้เช็คอีกใบไม่เกี่ยวกับฮิวมึงตายไหมกาดพอไหม
ไม่ตายไฟนอลฮิว
ไม่รับฮิวมึงอะถ้าไม่รับฮิวอะ
ไม่ถึงอะไรกาดพอไหมอ่ะ
เดี๋ยวก่อนอ่ะ
ถ้ากาดไปเยอะกาดพออยู่ไง
สมมติเมื่อกี้ไม่ใช่ฮิว
ไม่ถึงอะไร
ที่จั่วไม่ใช่ฮิวอะ
ถ้าจบไม่ได้หิวอะตาย
ถ้าไม่ใช่ฮิวอะตาย
ไม่ตายก็เมื่อกี้กันให้ดูอยู่เมื่อกี้กันมิดอยู่
ก็มึงคิว
เดี๋ยวคุยทีละคนไม่เอาเดี๋ยวค่อยคุย
ไม่ มันบอกว่าเขาบอกว่า
เอามาถึงว่าอะไรท่าน
เสียดายที่เช็คได้4ใบได้แค่2ใบหลังไง ถ้าได้ก่อนนะแม่งเอ้ย
คือถ้าเขาได้มากกว่า2ทีกมันการอยู่ไหม
ก็ไปยิงออกคุณได้บนมือใบหนึ่งอะชิวมือหนึ่งอะ
อ่ะเนี่ยกูจะถามมึงเลยอุ้
ก็
ผมถาม
มการบุกของเขาครั้งสุดท้ายอ่ะ
10,000
ครับผม
เขาสองทิก2ใบแรกนะไม่ได้อะไรเลยใช่ไหม
ใช่
ครั้งที่2ได้2ใบเหลือง ทิกตึกตึกแต่ถ้าครั้งแรกได้ทิกสักทิกหนึ่งมึงจะรอดไหมวะ
ที่เชื่อ
ไม่นับฮิวมึงอ่ะ ไม่นับฮิวบนกอง
ไม่ทำเป็นนำหิวไม่รอด
ไม่รอดใช่ไหม
เช็คสามใดนะเบื่อไว้แล้ว
แม่งเอ้ยเมื่อกี้มึงน่าเอาตอนเขาตีเอาเขาเอาตัว กี้เดียวตีก่อนมึงน่าปล่อยนะใครจะรู้พี่ผม
ใช่
เออ
มาเดียว
ถ้ารู้ก็รู้ถ้ารู้ก็ <laughs> รู้โกง
รู้ก็โกงไง โอเค เอาอุ้มไว้แล้วเดี๋ยวชิงกระจกเราจะชิงวันเด็กนะครับเสาร์ที่เท่าไหร่วะ
ครับผม 10ป่ะ
ใช่ใช่
เสาร์ที่เท่าไหร่อะใช่
สิบสิบสิบ
10นะ โอเคอุ้มมาเปล่าเสาร์ที่
โอ้
ครับผมครับผม
10 ชิงกระจกนะใบที่3ของร้านเหลืออีกตอนนี้เหลือ4ใบ
สาม
เอาละไปดีกว่าเอาบ๊ายบายนะโอ้บ๊ายบายเราไม่เราลาด้วยตาดีกว่าแม่มาได้ไกลสวัสดีครับ
เออแล้วเปล่า